ส่วนคำถามที่บอกว่าแล้วงานเลี้ยงเด็กที่ติดต่อไว้เขาจะติดต่อกลับมาไหม ช่วงนี้เขาอาจจะหายเงียบกันไปสักระยะหนึ่งเนาะ เพราะว่าเราได้ไพ่5เหรียญนะคะ 8ถ้วยนะคะ ระหว่างที่เรากำลังรองาน ซึ่งพี่คิดว่าน่าจะเป็นสักระยะหนึ่งนะคะ ระหว่างนี้เราต้องปรับปรุงแนวคิดความคิดของตัวเองใหม่นะคะ เพราะว่าช่วงนี้เราเหมือนกับว่าเราตกอยู่ในภาวะอารมณ์ที่แปรปรวนสับสนกับอะไรหลายๆอย่างที่มันประเดประดังเข้ามานะคะถามว่าจะได้งานไหมได้งานแน่ๆ อดทนรออีกนิดนึง The Empress นะคะ หมายถึงว่าเราอาจจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เกื้อหนุนยังกินบุญเก่าอยู่ ดวงมันยังแข็งอยู่นะคะ ต่อให้เราจะตกงานมันก็รอไม่นานหรอกค่ะ มันจะมีงานเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องของการเลี้ยงเด็กเนี่ยแหละนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นแม่บ้านที่ดูแลเด็ก เป็นผู้จัดการดูแลเด็กอะไรประมาณทำนองนี้เข้ามานะในเร็วๆนี้ อาจจะเป็นเด็กแรกเกิดเด็กอ่อน หรือว่าอาจจะเป็นเด็กที่โตขึ้นมาอีกหน่อย เหนื่อยนะคะ แต่ว่า ต้องอดทน เพราะอาจจะทำให้เราอ่ะ เป็นคนเบื่อง่ายนะคะ แล้วก็อาจจะแบบเอ้ย ดูท่าทีก็ไม่อยากจะทำอะไรอย่างเงี้ย คือช่วงนี้เราต้องควบคุมสถานการณ์อารมณ์ของตัวเองให้เยอะ ส่วนไพ่แสงสูตรไพ่ออราเคิลเนี่ย คืออันนี้เป็นไพ่คู่หนุ่มสาวที่กำลังงอนง้อกันนะคะ ถ้าเราจะกลับไปทำงานกับคนเก่าเนี่ย เราอาจจะ ต้อง ทำใจกับความคิดของตัวเองด้วย นะคะ เพราะว่าเราเป็นคนที่ค่อนข้างมีทิฏฐิผ่อนคลายความยึดมั่นถือมั่นของตัวเอง เพราะเราก็มั่นใจว่าสิ่งที่เราทำน่ะมันเป็นเรื่องที่เราชำนาญเราทำได้ เราก็อาจจะไม่รู้สึกว่า เราจะไปง้อเขาทำไมอะไรแบบนี้ ซึ่งบางทีเนี่ยตรงนี้มันต้องปรับปรุงทัศนคติต้องยอมเป็นน้ำที่ไม่เต็มแก้วเพื่อจะได้รับเอาสิ่งใหม่ๆเข้ามา จะมีโอกาสที่มีลูกค้าใหม่ๆ หรือสิ่งใหม่ๆที่เกิดขึ้น แต่มันก็ยังอยู่ในวงการที่เรามีความเชี่ยวชาญนั่นแหละ เพียงแต่ว่าต้องรอระยะเวลานะคะหันหลังให้กันนี่คือหมายถึงว่าเราต้องรอระยะเวลา ส่วนในนี้เราเป็นคนที่มีความรู้อยู่แล้วนะ แล้วก็แต่เป็นคนที่ค่อนข้างมีความมั่นใจในตัวเองสูงนะคะ ดังนั้นต้องอดทนกับภาวะอารมณ์ของตัวเองจะได้สำเร็จและมีลูกค้าใหม่ๆนะคะ แล้วก็อย่าเลือกงานนะคะ บางทีเนี่ย พอเราเห็นงาน เราอาจจะแบบเลือกงานก็ได้ เพราะว่าอะไร คือหลังจากนี้ไปที่พี่บอกแล้วมันสอดคล้องกันว่ามันจะมีงานเข้ามาให้เราเลือกเลยแหละว่าเราจะทำแบบไหนดังนั้น ภาวะอารมณ์ของเราก็ต้องปรับ ไปด้วยกันนะคะ กับ การทำงานของเราด้วยนะคะ